สวัสดีครับทุกคนครับและวันนี้ฮะอยู่กับโอ๊ตนะครับแล้วก็เชียงใหม่เลิฟโฮมวันนี้ผมพามาดูบ้านสวยๆอีกแล้ววันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าใครเป็นสายมินิมอลนะฮะถูกใจแน่นอนเพราะว่าบ้านหลังนี้ดีไซน์มินิมอลนะครับตามเทรนด์เลยเป็นโมเดิร์นมินิมอลพร้อมพูลวิลล่าคือมีสระว่ายน้ำด้วยที่สำคัญทำเลดีมากๆเลยครับทุกคนบ้านหลังนี้เนี่ยจะอยู่ตรงอำเภอเมืองนะฮะตำบลแม่เหียะนะครับทางเข้าของบ้านเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับแมคโครแม่เหียะนะครับหรือแมคโครตรงโซนหางดงนั่นเองนะฮะมันจะมีซอยเข้ามานะครับเข้าซอยมาสัก สามถึงสี่ร้อย เมตรเท่านั้นทำเลแถวนี้คือเป็นทำเลที่หาได้ยากแล้วก็ location ดีสุดๆเลยทำให้บ้านหลังนี้ผมบอกเลยว่าปิดการขายเร็วแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจรีบจับจองนะครับรีบมาดูกันก่อนนะฮะเพราะว่าบ้านแบบนี้ผมบอกแล้วว่าบ้านหลังไหนถ้าผมบอกว่าขายเร็วก็เร็วนะครับเร็วมากๆนะฮะซึ่งหลังนี้ก็เหมือนกันทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานของบ้านกันบ้างนะครับเพราะว่าผมบอกเลยว่าดีไซน์ ผมมาดูแล้วตัวจริงสวยมากถ้าใครชอบสไตล์มินิมอลถูกใจแน่นอนนะครับ โอเคทีนี้ตรงส่วนบริเวณนี้คือส่วนของโรงจอดรถครับทุกคนครับ ตรงโรงจอดรถเนี่ยจะสามารถรองรับได้อยู่มาละสองคันนะตรงนี้นะครับเขาก็ปูเป็นพื้นกระเบื้องเอาไว้นะฮะประตูรั้วเนี่ยจะเป็นประตูระบบรีโมทไฟฟ้านะครับก็จะมีรีโมทเปิดปิดได้นั่นเองฮะ ดีไซน์ของบ้านนะครับเขาจะคุมโทนเป็นสีขาวสไตล์มินิมอลนะฮะบ้านเนี่ยมีสระว่ายน้ำด้วยถัดจากโรงจอดรถตรงนี้นะครับหลังโอ๊ตตรงนี้นะฮะ ผมพาไปดูตรงนี้ จะมีประตูตรงส่วนนี้นะครับ อ่าอย่างนี้นะฮะ ถัดจากโรงจอดรถลงมาจะมีประตูส่วนนี้เปิดเข้าไปบริเวณส่วนของสระว่ายน้ำได้เลยแล้วก็จะมีบริเวณหน้าบ้านตรงนี้อีกทีหนึ่งตัวบ้านเนี่ยจะมีขนาดที่ดินนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบสองตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านทั้งหมดอยู่มาสักสองร้อยห้าสิบตารางเมตรรวมตรงส่วนในเรื่องของพวกสระว่ายน้ำอะไรด้วยนะครับสองร้อยห้าสิบตารางเมตรนะตัวบ้านเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่สี่ห้องนอนนะฮะแล้วก็สี่ห้องน้ำนะครับก่อนเข้าไปดูภายในบ้านผมพามาดูบริเวณของสระว่ายน้ำก่อนหรือตรงพลูก่อนนะครับมาดูตรงนี้นะฮะนี่เราก็เปิดประตูสีขาวอย่างนี้นะฮะดีไซน์ของบ้านบอกแล้วว่าเขาเป็นบ้านรีโนเวทนะครับผมบอกงี้ก่อนเป็นบ้านเก่าเมรีโนเวททำเป็นสไตล์มินิมอลน่ารักน่ารักตรงพูลนะฮะเข้ามาตรงบริเวณนี้ สระว่ายน้ำตรงนี้นะฮะจะมีความกว้างประมาณสัก สองจุดสี่คูณหก เมตรนะครับแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำระบบจากุซี่อ่าจากุซี่หมายความว่ายังไงคือมันจะมีน้ำพุอย่างนี้เห็นไหมฮะน้ำพุพุ่งออกมานะครับเราก็นั่งตรงนี้แล้วก็จะมีน้ำพุ่งเข้าหลังเรานะครับมันก็จะแบบอารมณ์แบบว่ายเล่นได้แช่น้ำได้นะครับเป็น pool party ได้นะครับถ้าใครชอบนะตรงนี้เป็นโซนระเบียงอารมณ์เหมือนกับเป็นเฉลียงออกมานะครับ โซนตรงนี้เนี่ยก็จะมีโซฟานั่งนะครับเป็น outdoor ข้างๆก็ตกแต่งต้นไม้สีเขียวร่มรื่นดูสวยงามมาก ฝั่งนี้นะครับที่จริงเนี่ยประตูตรงนี้นะฮะสามารถเข้าไปโซนของห้องครัวได้นะครับ เดี๋ยวบริเวณภายในบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะพากลับไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างตรงนี้เป็นประตูนะครับที่เข้าไปโซนห้องครัวได้นั่นเองฮะ อ่าตรงนี้คือดีมากอันนี้คือฟังก์ชันภายในบ้านดีไซน์ภายนอกผมบอกเลยว่าเก๋เก๋มากๆเลยนะครับดีไซน์ออกมาทำดีเพราะว่าเจ้าของที่เขาทำเนี่ยเขาเป็นสถาปนิกอยู่แล้วแล้วเขาก็เลยออกแบบดีไซน์ของบ้านออกมานะครับเป็นทันสมัยมากๆผมชอบนะอย่างเช่นผมให้ดูแถวๆประมาณตรงนี้ผมให้ดูตรงนี้ก่อนนี่ฮะว่างานเนี่ยผมชอบนะเวลาเขาทำพวกเสาอะไรเงี้ยมันจะเป็น curve นะครับงานมันดีมากมันมันมนพอเมื่อไหร่ก็ตามที่งานสถาปัตย์เราทำเป็น curve เป็นมน อย่างนี้ บ้านส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยทำกันนะครับเพราะว่าหนึ่งงานช่างอะไรต่างๆนานามันจะค่อนข้างดูแลยากแต่ถ้าเราทำมาเนี่ยมันทำให้บ้านมันดูมีมิติมีความ curve นะครับต่างๆส่วนเว้าส่วนโค้งต่างๆเนี่ยมันทำให้บ้านเนี่ยมันดูกลมกลมดีนะครับ อ่าอย่างเช่นประตูตรงนี้เห็นไหมฮะทางเข้านะครับก็จะเป็น curve โค้งอย่างนี้ผมชอบนะมันทำให้บ้านเนี่ยมันดูแบบ มีอะไรลูกเล่นเยอะดีแล้วก็บริเวณทางหน้าหน้าบ้านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่แล้วก็ตรงนี้ ก็จะเป็นมานั่งอย่างนี้ได้ เราก็นั่งตรงนี้ได้บริเวณหน้าบ้านหน้าบ้านพื้นที่ไม่ได้เยอะมากนะครับก็ข้างๆบ้านตรงนี้ไม่ได้มีอะไรละนะครับก็จะเป็นต้นไม้แล้วก็มีพื้นที่เล็กๆทีนี้เราเข้ามาดูภายในบ้านครับก่อนเข้าบ้านเนี่ยผมให้ดูตรงส่วนบริเวณประตูก่อนประตูเนี่ยจะเป็นทรงจั่วนะครับประตูเนี่ยเป็นประตูอลูมิเนียมแล้วก็ตรงนี้ผมชอบนะประตูอลูมิเนียมนะครับแต่ว่าทำที่จับไม้เพิ่มเข้ามาให้อลูมิเนียมก็เป็นทั่วไปแต่ว่าพอมันใส่ที่จับไม้แบบนี้ มันดูมีอะไรเพิ่มขึ้นนึกออกไหมแทนที่แบบสีขาวๆล้นๆแล้วก็ใส่ที่จับ เออผมว่าเจ๋งดีนะครับเจ้าของเขาคิดออกมาดีแล้วก็เขาทำพวกตรงนี้ฝั่งข้างๆบ้านนะครับมี ตู้ใส่รองเท้า อ่านี่เจ๋งนะครับเปิดปิดได้สองฝั่งเลย อยู่แนบชิดไปกับตัวด้านหน้าบ้าน เฮ้ยเจ๋งเลยนะครับนี่นะฮะใส่รองเท้าได้สองฝั่งเลยคือก็กลมกลืนไปกับทางฝั่งนี้ด้านบนเขาดีไซน์มาเป็นจั่วนะครับจั่วมาคล้ายๆทรงนอร์ดิกเล็กน้อยทีนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในบ้านกัน เมื่อเราเข้ามาภายในบ้านครับทุกคนครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ living ละ สิ่งแรกที่ทุกคนเห็นก่อนเลยคือดีไซน์ของตัวบ้านเป็นมินิมอลเลยนะครับคำว่ามินิมอลคือดูแบบ clean เรียบน้อยนะครับไม่ได้จัดเยอะสีเบจที่เขาคุมภายในบ้านนะครับก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลอ่อนนะฮะพวกสีไม้มินิมอลนะครับมีสีขาวตัดนะครับแล้วก็มีสีเทาของโซฟาตัวนี้ บ้านในการแต่งมินิมอลที่จริงเนี่ยผมบอกตรงๆว่าแต่งไม่ได้ยาก แต่ว่าแต่งให้สวยให้ยาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าการคุมโทนของสีนั่นเองฮะทำให้ mood and tone เนี่ยมันกลมกลืนกันเนี่ยมันค่อนข้างยาก ที่จริงเนี่ยเวลาแต่งมินิมอลแบบเขาเลยคือใช้สีไม้พวกนี้ไม้อ่อนๆนะครับเป็นไม้อ่อนไม้โอ๊กอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ยคุณหาเฟอร์นิเจอร์พวกเนี้ยไม่ได้ยาก แล้วก็โซฟาโซฟามีโทนเวลาการแต่งมันมันแต่งได้แบบไม่เยอะมากนะครับ คือพยายามใช้โซฟาสีเทาสีอ่อนนะครับหรือเป็นสีดำดำเนี่ยต้องเป็นดำเทาหน่อยนะครับหรือสีอ่อนๆสีเบจเลยก็ได้ให้กลมไป แต่ใช้สีเทาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ดูตัด พวกผ้าม่าน ถ้าคุณดูอยู่แล้วเห็นไหมครับว่าการตกแต่งของเขาผ้าม่านเขายังไม่ได้ใส่ผ้าม่านหนา ตอนนี้เป็นผ้าม่านโปร่งนะครับ มันก็ดีแต่ว่าถ้าคุณต้องการผ้าม่านหนาเพิ่มขึ้น ก็ใส่ผ้าม่านที่เป็นสีครีม ก็จะทำให้ง่ายขึ้นนะครับ อย่าใช้ผ้าม่านสีเข้มนะฮะมันจะโดดไป อันนี้ไม่ค่อย work นะครับพวกต้นไม้ปลอมสำคัญนะคุณ พวกต้นไม้ปลอมที่เขาลงให้มันสำคัญเพราะว่ามันทำให้บ้านเนี่ยดูมีสีเขียวเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ พวกพ็อปต่างๆไอ้นี้ที่เขาก็ให้หมดเลย งานแต่งพวกนี้จริงมันหาไม่ได้ยาก คุณสามารถซื้อตาม index ได้ อันนี้ก็งานแต่งดีมาก แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจแต่งซื้อบ้านหลังนี้จบนะครับ <laughs> ตรงส่วนนี้ living ครับทุกคนครับก็นั่งดูทีวีบริเวณตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับก็มีนะครับ อันนี้คือการจัดแล้วดีนะอ่าเป็นโซนนั่งเล่นอีกโซนหนึ่งนั่งกินกาแฟอะไรแบบชิลๆได้ทำงานเล็กๆได้ ถัดมานะครับก็จะเป็นบริเวณโซนของ dining นะครับหรือโซนรับประทานนั่นเอง โต๊ะตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะขนาดประมาณสัก หก ที่นั่งนะครับ สามารถนั่งฝั่งฝั่งได้ฝั่งเนี้ยนะครับก็เป็นโต๊ะนั่งเก้าอี้สองคนแต่ฝั่งนู้นเป็นเก้าอี้แบบเก้าอี้ไม้นะครับแต่เห็นไหมที่จริงเนี่ยมินิมอลส่วนใหญ่เขาใช้อย่างนี้นะครับโต๊ะเนี่ยเป็นโต๊ะไม้ ไม้พวกนี้ก็เป็นไม้สีอ่อนๆนะครับ พวกเก้าอี้ก็ใช้ประมาณนี้ การใช้งานบางคนอาจจะไม่ชอบ แต่ผมต้องบอกก่อนว่ามันคือโทนนะครับ แล้วก็ธีมของบ้านนะฮะ มันคือเป็นสไตล์แบบนี้ มันก็คือดีนั่นเองนะครับ คือถ้าคุณเป็นใช้พวกเป็นโต๊ะหินโต๊ะอะไรอย่างนี้ มันก็อาจจะไม่เข้ากับตัวบ้านนะครับ อ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของเคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์นี้คุณก็วางเครื่องชงกาแฟบริเวณตรงนี้ได้นะครับ มีตู้อะไรเรียบร้อย มีปลั๊กคุณก็วางกาแฟตรงบริเวณนี้นะครับ ตู้เย็นสามารถใส่ช่องนี้ได้ อันนี้เขาทำเอาไว้ให้แล้ว แต่ว่าบ้านหลังนี้พวกตู้เย็นหรือทีวีเขาไม่ได้มีให้นะครับ แต่ว่าเขาติดตั้งแอร์นะครับในโซนของห้องนี้เอาไว้ให้สองตัวนะครับ ตรงนี้ตู้นะครับแต่มีชั้นต่างๆดี คือผมว่าสายมินิมอลที่ใครชอบบ้านแบบอย่างนี้ ต้องมีโซนของทำกาแฟถูกไหมแอร์ดีมาก แล้วก็ทุกจุดของตัวบ้านเขาทำตัวนี้เอาไว้ให้ เป็น curve นะครับหมายความว่าเขาใช้ curve หลาย ๆ จุดของตัวบ้านเลย แล้วก็มีชั้นนะครับต่างๆออกมานะฮะนี่ก็ตกแต่งเอาไว้ ตรงนี้คุณก็คือถ้าใครมีพวกของตกแต่งจุกจิกนะครับ รูปภาพรูปถ่ายของเรา เราก็สามารถวางบริเวณนี้ได้ครับ ถัดมานะครับจากโซน living โซน dining บ้านผมว่าเขาทำ layout ออกมาฟังก์ชันการใช้งานได้ดีเลยนะ ฟังก์ชันผมว่าบ้านครอบคลุมเลย ส่วนที่ สอง ที่ผมอยากนำเสนอก็คือส่วนห้องอีกหนึ่งห้องบนชั้นหนึ่งนะครับ ห้องนี้เนี่ย เป็นห้องทำงานก็ได้นะครับ แต่ คุณสามารถทำเป็นห้องนอนชั้นล่างอีกหนึ่งห้องก็ได้นะครับ ถ้าใครต้องการห้องนอนข้างล่างนะ ผมว่าฟังก์ชันดีเลย ตรงนี้จริงๆเขาทำเป็นห้องทำงานเล็กๆนะครับ มีโซฟา มีเก้าอี้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าจริงๆถ้าเป็นผมผมก็คงทำเป็นห้องนอนให้พ่อแม่นะครับ หรือห้องนอนแขกก็ได้อยู่ข้างล่างตรงนี้ก็ดี เพราะว่าห้องนี้จะอยู่ติดกับโซนของห้องน้ำเลยนะครับ คือห้องนี้ ห้องน้ำนี้ประตูนะครับจะเป็นแบบบานเลื่อนอย่างนี้อ่า แล้วก็ตรงส่วนห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับเขาก็มีตู้อาบน้ำไว้ให้แล้ว เพื่อที่ใครต้องการจะทำห้องข้างล่างเนี่ยเป็นห้องนอนก็สามารถใช้นะครับ connect ได้เลยใกล้ๆกันนะครับ ก็เดินมาเข้าห้องน้ำนี้อาบน้ำฟังก์ชันการใช้งานดีมากนะครับ อันนี้คือผมชอบเลยโอเค แล้วก็เขาใช้เป็นประตูบานเลื่อนนะครับ อย่างนี้นะฮะมันก็ดีนะครับ แล้วก็ใช้สีไม้อย่างนี้นะครับแหมดีเลย ตัดมา จุดหนึ่งที่ผมชอบเลยคือไฮไลท์ผมว่าบ้านเนี่ยมันควรจะมีห้องครัวที่ฟังก์ชันการใช้งานได้ดีๆถูกไหมก็คือห้องนี้ ทีเนี้ย เข้ามาทั้งหมดภายในบ้าน ผมเชื่อว่าถ้าใครดูคลิปของผมตัวนี้จะค่อนข้างสังเกตเห็นนะครับ ผมสังเกตเห็นหลายๆจุดอย่างนี้ พวกประตูนะครับขอบมันเป็นโค้งเป็น curve อย่างนี้ คือการทำแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่บ้านส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่สไตล์แบบนี้เขาจะไม่ค่อยทำกัน เพราะว่ามันจะเหนื่อยช่าง ช่างจะต้องมาทำ curve ไปพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยทำนะครับ แต่ว่าบ้านสไตล์มินิมอลถ้าคุณต้องการแต่งโทนแบบนี้คุณต้องทำอย่างนี้นะ พวกประตูเนี่ยไม่ใช่สี่เหลี่ยมแล้วเข้ามามันก็แบบดูแบบแข็งๆไป แต่ว่าถ้าคุณทำ curve อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ บ้านมันจะดูนุ่มนวลขึ้น มันดูมีมิติขึ้นอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าบ้านเนี่ยมี curve อย่างเงี้ยเยอะมากๆเลยนะครับที่เป็นโค้งๆ ถัดมาตรงส่วนของห้องครัว very good ใช่ไหมฮะทุกคน ผมว่าทุกคนชอบ มันอารมณ์เหมือนกับ ครัวในหนังเกาหลีอะนึกออกไหม ถ้าใครดูซีรีส์เกาหลีอะแบบอารมณ์เหมือนโอ้โหแบบฉันอยู่ในซีรีส์เกาหลีเลยนะฮะเออโหเจ๋งมาก ตรงนี้เป็น island เห็นไหม top ไม้ ทำขนมสายทำขนม ผมบอกเลยว่า work นะครับ ครัวตรงนี้ perfect มากนะครับ การใช้งานมีเตาแก๊สมี hood ดูดควันเอาไว้ให้นะครับ มี sink ล้างจานนะฮะ ทีนี้คือครัวมันเป็นครัวเปิดโล่งเชื่อมเข้าหากันนึกออกไหมมันจะไม่ได้มีตัวกั้น ถ้าใครทำอาหารหนักๆมันออกก็อาจจะไปได้กลิ่นนะครับ ในโซนของห้องอื่น ทีนี้ผมบอกแล้วว่าตรงนี้สามารถที่จะใส่ประตูได้ ใส่ประตูอลูมิเนียมก็ได้นะครับ ประตูประตูอ่าเป็นเป็นกระจกก็ได้นะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้ มันก็จะง่ายกว่านะครับ หรือคุณทำเป็นประตูบานเลื่อนก็ได้ ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็บานเลื่อนไปทางนี้ ก็ประหยัดพื้นที่นะครับ ไม่ต้องเปิดปิดเข้าออก ก็ทำได้เหมือนกันนะครับอ่า เขาใช้ของเนี่ยที่จริงผมบอกเลยว่าการการตกแต่งเนี่ยไม่ได้ใช้ของแพงอะไรมาก อย่างเช่นพวกนี้เป็นพวกโคมไฟ นะครับ ตรงห้องกินข้าวก็เหมือนกัน แล้วก็ตรงห้องครัวเหมือนกัน พวกเนี้ย ผมว่าการแต่งบ้านที่จริงมันไม่ต้องใช้อะไรที่แบบมาก แต่ว่าเราใช้ความ create นะครับของการออกแบบมันก็ทำได้อ่า ทีนี้ตรงส่วนห้องครัวมันก็จะมีประตูนะครับ ทุกคนที่ออกไปบริเวณด้านหลังได้ อ่า บริเวณด้านหลังเนี่ยก็ทำเป็นโซนซักล้างได้นะครับก็จะอ้อมไปทางด้านหลังบ้านได้นะครับก็วางเครื่องซักผ้าอะไรเนี่ยก็บริเวณทางด้านหลังได้นั่นเองครับ ทีนี้เมื่อตอนแรกที่ผมบอกไปแล้วว่า ตรงโซนของสระว่ายน้ำเนี่ยมันสามารถเข้ามาตรงบริเวณห้องครัวได้ คือเราสามารถเปิดประตูจากภายในบ้านตรงนี้นะครับเข้าไปบริเวณนี้ได้นะฮะ ผมชอบนะคือประตูนี้เป็นประตูสามบานมันทำให้การเปิดเนี่ยมันค่อนข้างกว้างขึ้นนั่นเองคือเมื่อเรามีเพื่อนอยากปาร์ตี้เราก็เอาขนมเอาของกินต่างๆเข้าไปตรงนี้ไปนั่งตรงโซนบริเวณสระว่ายน้ำได้เลยอันนี้คือดีนะครับ อ่าโอเคผมขอปิดก่อน แบบนี้มันจะเป็นสามบานเห็นไหมทุกคนหนึ่ง สอง สาม เมื่อประตูเป็นสามบานมันก็ทำให้การเปิดสวิงประตูเนี่ยนะครับเปิดปิดประตูเนี่ยมันก็จะทำให้แบบสามารถเปิดได้กว้างขึ้นนั่นเองครับอันนี้คือทั้งหมดนะครับทุกคนของบริเวณชั้นหนึ่งเนาะเดี๋ยวโอ๊ตจะพาขึ้นไปส่วนของชั้นสองกันต่อนะครับตามมาเลยฮะ ถัดมาครับทุกคนครับเราขึ้นมาส่วนบริเวณชั้นสองฮะชั้นสองเขาจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามห้องนอนแล้วก็สามห้องน้ำความพิเศษคือห้องนอนทุกห้องมีห้องน้ำในตัวหมดเลยคือการที่มีห้องน้ำในตัวฟังก์ชันคือดีมากอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบ้านจัดสรรทั่วๆไปบนชั้นสองเนี่ยอาจจะมีแค่สองห้องน้ำเท่านั้นนะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยทั้งสามห้องมีห้องน้ำในตัวหมดเลยห้องนอนแรกนะครับที่โอ๊ตจะพาไปดูก่อนก็คือส่วนของห้องนอนใหญ่นะฮะคือบริเวณนี้แต่ว่าเดี๋ยวก่อนไปดูผมให้ดูตรงนี้นี่เห็นไหมฮะว่าเขามี in detail นะครับในเรื่องเกี่ยวกับการตกแต่งทุกๆจุดเนี่ยมีพวกชั้นสามารถโชว์ของได้เยอะเลยทีนี้มาดูบริเวณนี้ ครับห้องนอน master จะอยู่ห้องนี้นะครับทุกคน อ่าห้องนอน master ตรงนี้คุมโทนตกแต่งดีไซน์เอาไว้ให้หมดแล้วบ้านเห็นไหมฮะว่าธีมเดียวกันทั้งหมดไม่ได้มีแบบแบ่งอะไรไว้เยอะนะครับตัวเตียงนะครับ king size ผนังพวกนี้เห็นไหมฮะบุผนังเอาไว้ทำ ลูกเล่นต่างๆเอาไว้ให้นะครับมีแอร์ไว้ให้ทุกห้องนอนนะทุกคน แล้วก็โซฟาตรงนี้ นั่งได้ ห้องนอนใหญ่ก็จะมีระเบียงที่ออกไปทางด้านหน้าได้ด้านหน้าเนี่ยเขาปลูกต้นไม้เอาไว้ให้เป็นกระถางต้นไม้นะครับถ้าใครชอบต้นไม้คุณก็มาดูแลรักษาแบบปลูกต้นไม้เพิ่มเติมตามที่คุณชอบได้อันนี้คือเราอาลองตกแต่งเอาไว้ให้ดูเฉยๆนะครับว่าเป็นยังไง ถัดมานะครับจากห้องนอนใหญ่ คือผมว่าบ้านที่ดีห้องนอนใหญ่ต้องมีเรื่องของ walk-in closet นะครับที่ดีด้วยนะฮะตรงนี้นะครับ นี่เข้ามานะฮะ คือดีมากนะครับผมว่า walk-in closet นี่กว้างเลยในส่วนของ ห้องแต่งตัวนะครับตัวเครื่องแป้งทำได้ดีเลยมีฟังก์ชันเปิดปิดระหว่างห้องนอนกับห้อง walk-in closet เนี่ยได้ดีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ทำไว้ให้หมดแล้วทุกอย่างนะครับหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะฮะส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำเล็กไปนิดนึงอันนี้ผมตินิดนึงห้องน้ำเล็กไปหน่อยแต่ว่าก็โอเคสำหรับฟังก์ชันถ้าเราไม่ได้ใช้ห้องน้ำอะไรเยอะนะครับเพราะว่าถ้าคนที่ไม่ได้ชอบอ่างน้ำก็โอเคนะครับเพราะว่ามีโซนของเปียกแห้งนะครับแบ่งฟังก์ชันเอาไว้ใช้งานให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่คือส่วนบริเวณของห้องนอนใหญ่คุมโทนด้วยไม้การตกแต่งสีต่างๆทำได้ดีมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกสองห้องนอนที่เหลือกันนะครับ ห้องนอนที่สองนะครับห้องนี้จะมีขนาดเล็กลงมานะครับกว่าห้องนอนใหญ่เล็กน้อยนะครับก็จะเป็นห้องนอนที่ใหญ่เป็นอันดับสองของบ้านครับห้องนอนนี้จะอยู่โซนบริเวณทางด้านหน้าบ้านเหมือนกับห้องนอนใหญ่เลยนะครับ ทีนี้ผมจะมาดูเรื่องการตกแต่งนะครับของห้องนี้มันจะมีลูกเล่นละ เป็นห้องนอนสำหรับลูกๆได้นะครับหรือแบบห้องนอนที่สองได้เพราะว่าเตียงเนี่ยเขาทำเป็น built-in ขึ้นมาอย่างนี้ตรงนี้เนี่ยมี ตัวชั้นนะครับเปิดปิดออกมาได้สามารถเปิดออกมาได้นะครับแล้วก็เตียงมันจะตั้งอยู่บนนี้นะครับเป็นเตียง built-in เอาไว้ให้เรียบร้อยเวลาขึ้นไปก็จะขึ้นฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับแล้วก็มีพวกตรงฝ้าเนี่ยเห็นไหมฮะว่าก็จะมีเขาทำเป็น layer ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีเล่นขอบไฟที่ฝ้านะครับทำได้ดีนะฮะ ห้องนี้นะครับมีห้องน้ำในตัวนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือฟังก์ชันการใช้งานทุกอย่างเอาไว้ให้เรียบร้อยตู้เสื้อผ้านะครับทำเอาไว้ให้หมดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอ่า คือดีนะผมว่าเนี่ยตัวบาน built-in เนี่ยของตู้เสื้อผ้านะครับ ทำสีออกมาอะไรพวกนี้งานดีเลยนะครับคือบ้านผมเลยว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยฟังก์ชันดีถ้าใครชอบแนวนี้คุ้มมากๆครับสุดท้ายก็จะเป็นบริเวณของห้องนอนห้องสุดท้ายนะครับห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่เล็กที่สุดเขาวางเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตเอาไว้ให้นะครับ ห้องไม่ได้ใหญ่มากนะครับฟังก์ชันพอดีพอดีนะครับแต่ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำภายในตัวด้วยปกติห้องนี้เนี่ยห้องเล็กๆจะไม่ค่อยมีห้องน้ำภายในตัวแต่นี่ก็มีให้เป็นประตูแบบบานเลื่อนอย่างนี้อ่าเห็นไหม นะครับ ก็ทุกห้องก็มีสัดส่วนการใช้งานที่ดีหมดเลยผมมองว่าตอบโจทย์มากแล้วก็คุ้มมากกับราคาประมาณสักหกล้านกว่าๆประมาณนี้นะครับ นี่คือทั้งหมดของตัวบ้านนะครับทุกคนครับ ทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับบ้านที่โอ๊ตพามาดูในคลิปนี้ผมบอกเลยว่าบ้านหลังนี้ดีมากๆเลยที่จริงบ้านหลังนี้เนี่ยมีคนจองไปแล้วเนาะแล้วก็หลุดจองนะครับแล้วผมเชื่อว่าบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะปิดการขายไปได้อย่างรวดเร็วนะครับเหมือนกับบ้านหลายๆหลังที่ดีไซน์อย่างนี้แล้วก็ตกแต่งแบบนี้ก็จะสวยงามแบบนี้นะครับที่สำคัญ location เขาดีนะครับถ้าใครสนใจอยากนัดเยี่ยมชมก่อนนะครับหรือสนใจจริงๆนะโทรมาคุยกับเซลล์เราก่อนนะผมบอกเลยว่าบ้านแบบนี้มีคนชอบโทรมาหาโอ๊ตบอกว่าเฮ้ยบ้านสวยๆบ้านตกแต่งดีไซน์หลายๆแบบเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาผมรีวิวอย่างเงี้ยลงคลิปไปไม่ถึงอาทิตย์นะฮะก็ปิดการขายไปได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับ โทรมาหาเราก่อนมาดูก่อนสนใจจริงๆจองกันไว้ก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้ฮะโอ๊ตแล้วก็เชียงใหม่เลิฟโฮมนะขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าโอ๊ตจะพาทุกท่านนะไปดูบ้านสวยๆแบบนี้เนี่ยที่ไหนกันอีกนะครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องของเรากันด้วยครับสำหรับวันนี้ฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ